ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่ ใบเทา คุณจะได้เป็นเจ้าของรถอีโคคาร์เบอร์ต้นของเมืองไทย วันนี้ผมมากับเจ้า Toyota Yaris รุ่น หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด ความโดดเด่นของโมเดลนี้ขึ้นชื่อว่า Yaris คุณจะได้ในส่วนของความทนทานของเครื่องยนต์และระบบเกียร์ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector ขนาดใหญ่ภายในเป็นโคมดำดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆ เราจัดการเปลี่ยนล้ออัลลอยใหม่ทำให้ตัวรถมีมิติและดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ความสมบูรณ์ภายในห้องโดยสารอยู่ในระดับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม จากโรงงาน ระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที และเป็นขั้นบันไดแบบเกรดไทยทำให้ตัวรถขับขี่ได้ประหยัดมากยิ่งขึ้น ความสมบูรณ์ภายในห้องโดยสารด้านหลังโดดเด่นไร้ริ้วรอยการใช้งานหนักใดๆทั้งสิ้น เสริมความปลอดภัยด้วยเซ็นเซอร์ถอยถึง สอง จุด และอำนวยความสะดวกด้วยฝาประตูท้ายแบบกรอนไฟฟ้า โดดเด่นด้วยที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่สไตล์รถแฮชแบ็กและยังมีในส่วนของตัวที่บังสัมภาระด้านท้าย เพิ่มความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่าน กับราคาเบาๆที่ทัสซี่เสนอเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่ ใบเทาตลอดอายุสัญญา ถูกและดีแบบนี้มีที่ทัสซี่ที่เดียวเท่านั้นครับ แล้วเจอกันที่โชว์รูมครับ